เป็นทางแบบทะลุ ไปเมืองบนได้
L2 กับ LK มันยืนข้างกันอ่ะมันเรียกแก๊งอื่นมากระทืบให้มันกระทืบเราหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกันไหม เอ็กอีกหัวแก๊งยูเอ็กก็ยืนด้วย ใช่ไหมดิ
โหลพี่
ว่า MK อ่ะโดนอ่ะโดนลุมเซิงอ่ะ
นี่ไปไหนมาเนี่ย อ่ะโซผม ถามก็เลยครับอันนี้พอรู้เรื่องน้องที่น้องๆทำบ้างหรือยัง
ไม่รู้ครับ
เรื่องแรกเล่นงัดร้านต่อลิ้นใส่ผม
อุ้ยสวยปีเตอร์สวยปีเตอร์
เรื่องที่สอง
เจอกันไหมไม่รู้เหมือนกันครับว่าน้องจะมายาวไหม
น้องคุณถามน้องผมว่า เก็บของนานนะครับของเยอะนักเหรอ
คนหัวสีอะไรครับ
จำไม่ได้หรอครับ เพราะว่าน้องผมเปิดตู้อยู่แต่เห็นว่าใส่เกาะโซ
เอาแล้วตรงที่ต่อลิ้นอ่ะใครจำได้ไหม
มีตรงไหนจำรูปลักษณะได้ไหมครับเพราะว่าน้องผมยืนยันว่าไม่มีครับ
มั่นใจเหรอครับว่าไม่มี
ผมถึงถามว่าคนไหนผมจะได้จี้ถูกคนพอจะรู้ลักษณะไหมครับ
ดีว่าแม่งเก๋าอ่ะแม่งโหดอ่ะ
ผมเพิ่งถามเมื่อกี้อ่ะทำไมยืนยันไว้จังว่าไม่มีคุยกันมาก่อนแล้วเหรอหรือว่าอะไร
ผมถามก็ถามคุณถามน้องผมถูกไหมครับก็ผมถามในวอลว่ามีใครทำไหมน้องผมก็ไม่มีก็บอกไม่มี ถูกไหมครับ ผมก็เลยอยากถามเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแก๊งน้องผมคนไหนเป็นคนทำได้เรียกถูกคน
โทษทีครับพี่เบรกหายครับโทษทีครับ
แล้วคุณลองถามน้องคุณหรือยังครับ
ไอเซนอย่างเลื้อนเลยน้องอย่าหาทำเด้อ
น้องมันดูเลี้ยนมันดูไม่ดี
น้องผมคนไหนผมจะได้ไปถูกคนไงเข้าใจไหม ผมเลยถามลักษณะ เข้าใจไหม เพราะว่าผมถามน้องผมมันตอบว่าไม่มีอ่ะ
กันเลย
ผมเพิ่งถามคุณเมื่อกี้เองนะคุณไปถามน้องคุณตอนไหนอะ ผมยังไม่เห็นคุณเดินออกไปเลย
เพื่อนผมบอกว่า
เพื่อนผมบอกตั้งแต่ผมยืนกันอยู่ตรงสุสานก็แก๊งคุณโทรมาหาน้องผมถูกไหมครับ มีไหม
แต่เมื่อกี้ถามว่ารู้เรื่องหรือยังยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
เอางี้ครับ งั้น ถ้าคุณบอกว่าน้องคุณบอกว่าผมไปหาน้องคุณอะ
แก๊งไหนเรียกเขาเรียกไปส่งของกันเฉยครับไม่มีแล้วครับอันนั้นตัดจบแล้ว
แล้วน้องคุณมันบอกว่า แก๊งผมเขารับสารภาพอะเอาตามแก๊งพี่ว่าเลยก็ได้อันนี้หมายความว่าไงอะ
ฮัลโหลเบคอนอยู่เปล่า
อยู่นี่ครับยืนอยู่
เบคอนอยู่เปล่า
อยู่ครับอยู่ยืนอยู่นี่ครับ
เบคอนไปไหน
เราเขาเรียกพี่เปล่าวะ
ระวังนะระวัง
เบคอนอยู่ปะ
เดี๋ยวรอน้องกันเลยรอน้องมา
น่าจะมีการเรียกกันอยู่
ไม่
คุย
เขาเรียกพี่ป่ะพี่ยืนอยู่เนี่ย
ก็ถามทุกคนแล้วมันก็ไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบว่า
เป็ดผมเปิดแล้วพี่โดนลูกหลงชาวบ้านถอยชาวบ้านถอยล้อหลอกขึ้นสีม่วงล้อหลอกขึ้นชาวบ้านถอยใครไม่เกี่ยวโดนแทงชาวบ้านถอย อุ้ยท้องเป็นรูเกลือเป็นหนอน โอ้ย
ลั่นเลยครับพี่
เขาไม่ได้พูดกันหรือกูไม่ได้ยินวะ
เขาไม่ได้พูด
ไม่พูดไม่ได้พูด
เขาน่าจะดึงเชิง
เขารอตามคนชื่อเขารอคนชื่ออะไรไม่รู้เบคอนน่ะเรียกกู
นี่ไงเบคอน
เออยืนอยู่ผมมาแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่รอน้องมาก็ได้ครับน้องน่าจะ cast เมื่อกี้น้องยังอยู่อยู่เลย
กลับมาเบเบ้
เพราะที่คุยกันมันไม่มีใครรับสารภาพผมก็เลย
โทษทีเขาไม่ได้ปล่อยคิว
ลักษณะว่าคือคนไหน
ก็ดีนะเบว่าเมืองรันดีนะ
พิมพ์แบบนั้นแหละครับหรือว่ายังไง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอถามจากปากน้องดีกว่า
ได้ได้ครับได้
เทครอเลยไหมบ้าน
FC พี่ปีเตอร์ครับพี่ปีเตอร์
ขอโทษครับขอโทษครับ
เจ็บอะขาหักขาหัก
ขอโทษครับ
ขาหักเลย
โอ้ยขาหักเลยเหรอขอโทษได้ไหม
เจ็บ
ลูกผมขาหักเลยนะ
ป้าหนูขาหักเลยป้า
อย่าไปยอมครับอย่าไปยอม
เงินก็ไม่มีครับตอนนี้
มีใจไหมครับอันนี้
โอ้ย
กระดูกขาร้าวเลย
พี่ยูโรมากับใครอ่ะน้องเดียวอ้าว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นป้าใจเย็นไม่เอาวะป้าหยุดหยุด
ขอให้ขวดน้ำลอย
เร็วควักไฟฉายเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูยืนมา
กดเฉยๆอะ
รอแล้วแทงเลย
FC พี่บางครับพี่บางพี่บางสู้เขาพี่บางสู้เขา
ลาเขาเลยไหม
ผมสวน
สายไฟละ
เป็นทางพร้อมเพลง FC ตรงที่แกงโซกลัวเหรอ
ขายปูนครับ
เงียบจัง
มายังมายังมาคุยดิเขาบอกเองบอกว่าเองรับสารภาพอ่ะ
หนูไปจกมาสองเส้นเก่งไหม
ใครเขามาขายปูนวะพี่
ไอ้บาง
ว่าไงพี่
อยู่ไหนอ่ะตรงไหน ตรงไหนวะ
โอ้ยระวังระวัง
ตรงไหนนะ
ลบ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 โอ้ยถังน้ำมัน
ผีนะผี
รอพี่เตอร์พี่เตอร์รอ
เปิดรับไฟโตน้ำ200
พี่เตอร์อุ้ยเอาละ
เฮ้ยฟักไม่ใช่
เป็นที่จีนเบาๆหน่อยได้ไหมครับ
ขอโทษครับพี่
สวยสวยสวยเออ
ไหนมาแล้วอ่ะห้าว
สวัสดีครับพี่ฝ้ายสวัสดีครับขอบคุณที่มาดูนะครับ
คนพังเลยวะไอ้เหี้ย
ช่วยหลบให้หน่อยครับ
อะไร
ตัวพี่หวานมีตะกินไม้ขายไหม เสียความรู้สึก
เป็นงั้นไป ไม่แต่เอาจริงอะผมว่าแก๊งคุณก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าแก๊งผมไม่ใช่เหรอ
พี่ตลอดแหละ
มันง่วง
ไปสูบยาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ผมโดนบำเพ็ญก็เพราะคุณนะ
ง่วง
เขาพูดอะไรกันตรงไหนวะ
ตังยังมีงานหึมอยู่ปะ
คุณไม่ได้ชอบผมหรือเปล่าคุณติดอะไรกับผมหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยไอ้บางอ้าปากเช็คขั้นฟันหน่อยเนาะ
ไม่แล้วคุณนะคุณติดอะไรกับผมหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาคุยกันตรงนี้คุยกันตรงนี้คุยกันตรงนี้
เขา
กูชอบตรงนี้
ก็คือตอนนี้ไม่กล้ากับผมถูกไหม
ไม่กล้าคือยังไงครับ
ก็ผมถามว่าคุณติดอะไรกับผมหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ติดครับ
แล้วผมบอกก่อนนะครับไอเบคอนอ่ะมันก็น้องผมเหมือนกันแต่มันไม่เอาความลับแก๊งคุณมาพูดหรืออะไรแล้ว
สะดุ้งทุกครั้งที่มันมีชื่อนี้
ไม่ต้องไปว่าน้องมันนะครับ
แต่ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าแต่คือเคลียร์ตรงนี้ไงที่พี่บอกว่าผมไปรับไอ้นั่นน้องมันก็อธิบายในมุม
นั้นน้องมันไม่ผิดครับนั้นอย่าไปว่าน้องมันแล้วกัน
ใช่ใช่เข้าใจ
ว่าโหล เคสพี่อยู่ไหน
แต่ตอนนี้ด้วยอัดนะครับ
โตแก๊งตกต่ำ
ให้ดูคนอ่ะมุมสูง ครึ่งเมืองมาหยุดนี่ได้อะเววะ
อ่ะเธอเงียบๆหน่อยอ่ะเธอ
โซรับแก๊งไม่มีคนไม่มีสมองเข้าแก๊ง
พี่ว่าข้าเผา
เฟรมเหลือ70อะ
ครับ
ดูรถดูคน
แค่นี้แหละครับ
session เกินไปแล้ว
แยกย้ายนะครับทุกคนครับไม่มีอะไรครับ
บอกแล้ว
แยกย้ายครับ
โซไม่กักนี่ว่า ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยโซเฮ้ยเฮ้ยโซเฮ้ยไปไหนเฮ้ย เฮียแกงกาก
อุ้ย
พีเตอร์พีเตอร์มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับเฮีย
พีเตอร์พีเตอร์หาพี่หน่อย
เราไปดูได้ไหมเราไปดูได้ไหม
หาพีเตอร์หน่อยวะที่หมาพีเตอร์
เราอยู่เงียบๆของเราดีกว่าเชื่อพี่
ไหนวะ
แมปกูไม่โหลดละตอนนี้
เฮีย7,800ปลอมไอ้สัตว์
รอเลย
ไม่โหลดไอเบ
ลื่นปืน
session มันเกินไปละ
ลื่นปืนเลยตรงนี้ลื่นปืนเลย
เราพี่โมจิเรามา
จบแล้วเหรอจบไปจังอยู่ดีบทจะตัดจบก็ตัดจบไปเลยคืออะไรวะ งงแน่ๆอันเนี้ย ไอ้เดี๋ยวเบนต้องลงโกไปลงไอ้แก้ไอ้ถนนก่อนอะมันทำให้เบนหน่วงอะเนี่ยไอ้ถนนไอ้เหลืองๆอะ
ที่เสือแค่ไหนวะผมลองโพสต์แกล้งไหมว่านี่มานี่หน่อย
เบนเล่นจอเบนกระตุกกระตุกตลอดเวลาเลยไม่รู้เป็นไร อีกแล้ว คนไทยขาดใจจริงครับ
ไม่รู้
รอรถยังไม่โหลดอะดิอะ โอ้สุดยอดจริงๆคอมกู โอ้ ไม่ได้เป็นที่คอมหรอก เป็นที่ประเทศเนี่ยต้องไปแก้ถนนกัน
แค่ปวดหัวว่ะไอ้สัส เออ
ไอ้สัตว์ เฮียปวดหัว
ปวดหัวว่ะ
มากันเนี่ยครับ
ปวดหัว
มากไหม
เอ้ยเอ้ย โอ้โห
ตอบจัดเลยวะไอ้เหี้ย
เออเฟรมหายแบบเกลี้ยงอ่ะ อุ้ยขอโทษนะกูชนใครขอโทษจริงๆนะครับผมชนใครผมขอโทษจริงนะ ผมไม่เห็นแรงนั้นนะตอนเนี้ย โอ้พังเออความกูพังเออพังแล้วออกจากนี้ให้ไวเลย โอ้พังเอ้ยพังจริง เอ้ย ใช่เรื่องเหรอ เอ้ยพังเฮ้ย อ่ะโอเคดีขึ้นละ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหขับมาเลยกูดีๆนะ
ไอเจียวเจียว
โอ้ เออเฟรมกลับมา200แล้วสุดยอดสุดยอดโอเค เอาเรื่องอยู่อย่างงี้ เนี่ยถนนเบมันเป็นเหลืองๆทุกคนเห็นไหม มันทำให้แบบว่าจอเบมันกระตุกกระตุกเว้ย ตอนแรกอะเบแก้หายละ
มีนาโนนะ